เป็ดปักกิ่งค่ะ เป็ดปักกิ่ง จะผัดเผ็ดเป็ดปักกิ่งเนาะ ถ้าทำก็คงจะทำครึ่งเดียวเนาะ ตัวใหญ่ขนาด โอ้ ฮ้อนขนาดเลย เอาออกเตามาเดียวนี่เจ้า <laughs> ผัดเผ็ดเป็ดปักกิ่งค่ะ เป็ดปักกิ่งเกาหลี <coughs> เดี๋ยวป้าดาวเอาเป็ดเอาอย่างไปหั่นก่อนนะเจ้า จะผัดเผ็ด ผัดเผ็ดเป็ดสำหรับเจ้า ป้าดาวไปซื้อเป็ดมาเจ้า เป็ดปักกิ่งเกาหลีเนาะ มีน้ำพริกแกง มะเขือเปราะ มีพริกกะเหรี่ยง ใบมะกรูด กระชาย ใบโหระพา เอานอกน้ำไว้เนาะ เป็ดครึ่งตัวเจ้า เอาทั้งเนื้อทั้งโครงมันเนาะ สับชิ้นใหญ่ๆเจ้า ไปเจ้า ไปผัดเผ็ด ผัดเผ็ดเป็ดปักกิ่ง เป็ดปักกิ่งเกาหลีค่ะ ใส่น้ำมันไปเจ้า ป้าดาวใจ๊น้ำพริกแกงเผ็ดเนาะ น้ำพริกแกงแกงเผ็ด ตำเอาคนเดียวเจ้า เวลาเขาตำเอาคนเดียวมันจะอร่อย แต่น้ำพริกซื้อนี่มันจะเหม็นกลิ่นเจ้า ผัดเครื่องมันก่อนเจ้า เพราะว่าเป็ดมันสุกแล้วเนาะ โอ้ใส่มะเขือเปราะเยอะขนาดเลย แล้วแช่น้ำเกลือแช่น้ำเย็น เวลาจะผัดก็ล้างให้ก่อนนะเจ้า ถ้าไผผู้สูงอายุก็ผัดบะเขือนุ่มๆหน่อยก็ได้ ถ้าคนหนุ่มๆก็ผัดกรอบๆเนาะ ทีนี้เอากระชายใบมะกรูดลงเลยเจ้า เพราะเป็ดมันใส่ทีหลังอยู่แล้ว ต้องผัดเครื่องก่อนเจ้า ซอสหอยเจ้าซอสหอย ซีอิ๊วขาวเจ้า น้ำตาลทรายเจ้า สองช้อนชาพอละ ชิมดูได้เจ้า หยอดหน้าไปหน่อยเนาะ ต้องมีน้ำคลุกคลิกหน่อยหนึ่งเจ้า กินข้าวสวยจะได้หน้ามันหลาดเนาะ กำเดียวเอาเป็ดลงมันก็ถึงแห้งเจ้า ทีนี้เอาเป็ดลงเลย แต่จะใส่ซอสผาเขียวก็ใส่เจ้า แต่ป้าดาวบ่ใส่ละ ซิมดูเจ้าซิมดู เออ น้ำมีสักน้อยเนาะ เดี๋ยวได้เติมหำน้อยแล้วเนี่ย อืม อร่อย เติมตัวแล้วเจ้า น้ำแห้งหมดละ กระเดกกระทะจะไหม้กะเจ้า เป็ดตึงครึ่งตัวน้ำมันก็ดูดน้ำไปหมดนะ มา ถ้าเป็ดครึ่งตัวนี่น้ำตาลทรายสองช้อนชาจับพอดีเจ้า ใส่ผงชูรสเลย คราวนี้กับใบกะเพราเจ้าป้าดาวนอกน้ำแล้วใส่สองพริกไว้เนาะ ใส่เยอะขนาดนี้นะนี่นะ พริกกะลิงกิเลียงที่เหลือเจ้าใส่ลงไปเจ้า เผ็ดขนาดเลย ผัดเผ็ดเป็ดย่างจะไปลืมกระชายนะเจ้าได้ใส่นิดหน่อยก็ยังดี เหมาะ หอมสัดจะสัด โอ้ป้าดาวกินสองวันวันนี้เนาะ จะหมดนี่นะ สีข้าวน้อยๆเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าผัดเผ็ดเป็ดย่างเกาหลี นี่เจ้าตัดเป็นขาเป็นขาเจ้าเหมาะ ผัดเผ็ดเป็ดย่างเกาหลีค่ะ พริกกะเหรี่ยงเจ้าใส่เยอะๆเจ้าอร่อย เต็มจานพอดีเลย ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้า ว่ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยนะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ